สวัสดีค่ะ แฟนนิยายช่อง Smart Life ช่องนิยายเสียงและไลฟ์สไตล์ทุกเรื่องราวแบบสบายๆ ชิลๆ โดยพี่ปุ๊กปิ๊กนะคะ นักเขียนอิสระนามปากกาภัคร์ภัสสรและ chineserose ค่ะ ช่วงนี้เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะต้อง work at home หรือทำงานที่บ้านกันนะคะ ระหว่างทำงานถ้าเครียดๆก็เปิดฟังนิยายเสียงช่อง Smart Life กันได้นะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังนิยายนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนิยายแต่ยังไม่กดติดตาม อย่าลืมไปกดติดตามหรือ Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาด และได้ชมก่อนใครค่ะ แล้วอย่าลืมตามไปกดถูกใจหน้าแฟนเพจ Facebook ของนักเขียนภัคร์ภัสสรและ chineserose กันไว้ด้วยนะคะ เวลาอัปเดตนิยายและผลงานเขียนเรื่องใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดค่ะ พี่ปุ๊กปิ๊กวางลิงก์เพจไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะฟังนิยายกันแล้ว ตามไปฟังกันเลย บริษัทเปิดโอกาสให้พนักงานขายไปดูงานอย่างฮอลแลนด์สลิสาก็มุ่งมั่นและฝ่าฟันจนพิชิตตำแหน่ง top sales ได้ในที่สุดเหตุผลสำคัญเพื่อที่เธอจะได้ตามหาตัวพ่อแท้ๆให้กลับมาดูใจแม่สักครั้ง แต่เงื่อนไขเดียวที่หญิงสาวจะถูกเลือกตัวจากเจ้านายนั่นก็คือ จะต้องทำทุกวิถีทางที่จะลากตัวบุตรชายของเขากลับมารับมรดกและสืบทอดตำแหน่งประธานบริษัทให้จงได้ หากปัญหาสำคัญก็คืออลันซาเล็กเวสลีย์เพลย์บอยหนุ่มดีกรีด็อกเตอร์ผู้เป็นว่าที่เจ้านายใหม่กลายเป็นนักธุรกิจระดับโลกไปแล้ว เขาหรือจะแยแสทั้งบริษัทรวมถึงตัวผู้เป็นพ่อมิหนำซ้ำนึกจะส่งตัวแทนมาตามกลับไปทั้งที ยังอุตส่าห์ส่งผู้หญิงหลุดสเปคที่ทั้งจืดชืดและไร้เสน่ห์มาให้เขา นี่มันจะดูถูกกันเกินไปหรือเปล่า ในฐานะ top sales สลิสาจึงต้องงัดทุกตำราออกมาใช้ เพื่อที่จะขายตัวเองให้ชายหนุ่มหันมาสนใจให้ได้ แม้เธอจะต้องลงทุนคลานเข่าขึ้นไปขายถึงบนเตียงนอนของเขาก็ตาม ติดตามความสนุกได้ในล้วงรักจอมวายร้าย โดยภัคร์ภัสสร บทที่ 21 ความลับ เมื่อกลับถึงคฤหาสน์เขาส่งน้องที่ห้องก่อนขอตัวไปอาบน้ำและคุยงานกับเลขาหนุ่มที่ตามเอาเอกสารบางส่วนมาให้เขาเซ็นที่นี่ เห็นทีเรื่องวุ่นวายจะยังไม่จบ สายรายงานว่าเสี่ยพงษ์มันแค้นหนัก อีกทั้งความจริงเรื่องสรรเสริญทรยศมันก็ถูกเปิดเผย คราวนี้คงจะเกิดสงครามระหว่างมาเฟียคาสิโนสองกลุ่มเร็วๆนี้เป็นแน่ หลังจากเขาสะสางงานเสร็จแล้วกำลังจะเข้านอน สายตาคมกริบมั่นคงนั้นมองไปที่พักของน้องน้อย ปกติก็เข้านอนแต่หัวค่ำเป็นเด็กอนามัย แต่ทำไมคืนนี้ไฟยังเปิดอยู่นะ เขาคิดในใจ ร่างสูง smart และสง่างามของเจ้าพ่อกาสิโนหนุ่ม พาตัวเองมาถึงหน้าห้องนอนของน้องสาวในเวลาเพียงไม่กี่นาที อรินรดายังวุ่นอยู่กับการประสานงานเรื่องเรียนต่อกับทางมหาวิทยาลัย เพราะเวลาใกล้งวดเข้ามาเต็มที ดึกแล้วทำไมยังไม่นอนข้าวหอม เขาพบว่าประตูห้องนอนของอรินรดาไม่ได้ล็อก แสงไฟสว่างจ้าทำให้เขามองเห็นร่างน้อยกำลังคร่ำเคร่งกับการอ่านเอกสารบางอย่าง เตียงกว้างที่มีชุดผ้าปูที่นอนสีหวาน พร้อมหมอนและตุ๊กตาเข้าชุดกัน มันช่างเป็นห้องนอนที่ดูเป็นเจ้าหญิงเสียเหลือเกิน ต่างกันสุดขั้วกับห้องนอนของหนุ่มโสดสายมาเฟียอย่างเขายิ่งนัก และนี่ถือเป็นครั้งแรกที่เขารุกล้ำเข้ามาในห้องนอนของหญิงสาวโดยไม่ได้บอกกล่าว ต่างจากทุกครั้งที่เขาเป็นฝ่ายอุ้มร่างน้อยนั่นมาส่งเข้านอน อรินรดาหันมามองตามเสียง ดวงตาคู่หวานผสานสบสายตาเขาอย่างตื่นตระหนกเล็กน้อย ที่จู่ๆพี่ชายเข้ามาในห้องนอน ส่วนตัวในยามวิกาลเช่นนี้ ข้าวหอมมีงานต้องส่งพรุ่งนี้ค่ะ เสียงหวานตอบด้วยท่าทีเย็นชาจนอีกฝ่ายเริ่มมาคุ น้องน้อยไม่เคยแสดงพฤติกรรมแบบนี้กับเขาเลยสักครั้ง เราเรียนจบแล้วนี่ ฝึกงานก็เสร็จแล้ว มีงานอีกเหรอ พี่ชายเอ่ยถามอย่างใส่ใจ มันดึกมากแล้ว นอนพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้ค่อยต่อดีกว่าไหม ร่างสูงก้าวเดินเข้ามาประชิดใกล้เก้าอี้ที่อรินรดานั่งอยู่ จนสายตาคู่หวานต้องแหงนมองพี่ชาย เขาทำหน้าขรึมจนเธอไม่อยากสบตา คนอะไรนาทีนี้ยังไม่เลิกเผด็จการ คอยดูเอาเถอะ ข้าวหอมไม่อยู่ แล้วพี่อักจะเผด็จการกับใคร สาวน้อยตัดพ้อในใจ ใช่ค่ะ ข้าวหอมฝึกงานเสร็จแล้ว ตอนนี้ทำเรื่องเรียนต่อต่างประเทศ และทางนั้นตอบรับมาแล้วค่ะ คนหน้าหวานตอบ สายตาคู่สวยแหงนมองพี่ชายที่วางมือแกร่งกุมบนไหล่นุ่มนิ่มของเธอเบาๆ ข้าวหอม ได้ทุนเรียนต่อที่ออสเตรเลีย หญิงสาวตอบเสียงหวาน แต่เมื่อพบว่าแววตาของพี่ชายเริ่มเปลี่ยนเป็นเข้มขึง และเขาไม่ได้รู้สึกดีใจไปกับเธอเลยแม้แต่น้อย อรินรดาจึงชะงักอารมณ์ดีใจลงไปเล็กน้อย แล้วหันมาเบนความใส่ใจกับการทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ต่อไป ว่าไงนะ เรียนต่องั้นเหรอ แล้วเรารู้ผลนานหรือยัง อนักประหลาดใจอย่างที่สุดกับเรื่องที่อรินรดาจะไปเรียนต่อต่างประเทศ สำหรับเขาถือเป็นเรื่องใหญ่ที่น้องน้อยจะไปไกลจากอกแบบนี้ ใครจะปกป้องเธอ แล้วถ้าเสี่ยพงมันส่งคนตามไปรังควานเธอจะว่าไงตัวแสบ เขาคิดในใจ นาทีนี้ไม่รู้เขาจะโกรธที่อรินรดาไม่ยอมบอก หรือจะแสดงความดีใจกับเธอที่สอบติดและกำลังจะทำเพื่ออนาคตที่สดใสดี พี่จะโกรธหรือจะดีใจกับเธอดียายตัวแสบเขาคิด ก็ข้าวหอมเพิ่งทราบผลไม่กี่วันนี้เองค่ะคนหน้าหวานตอบน้ำเสียงเรียบดวงตาคู่หวานตรึงบนใบหน้าหล่อคมคร่ามของพี่ชายเราจะจดจำภาพนี้ไปอีกนานปีนับจากนี้อีก 2-3 ปีกว่าจะได้จ้องมองพี่ชายจอมเผด็จการคนนี้ อรินรดาคิดถึงตรงนี้ก็ใจหายเหมือนกันแต่จะไม่ไปก็ไม่ได้เหตุผลเพื่ออนาคตก็ด้วย ทำไมเพิ่งบอกพี่ เขาคาดคั้นเสียงเข้มอย่างจอมเผด็จการสายตาขุ่นโกรธที่มองจ้องมาดูตัดพ้อน้อยใจและไม่พอใจในคราวเดียวกันจนอรินรดาสัมผัสได้ว่าเขาโกรธเธอและยากเกินอภัย ก็ข้าวหอมเห็นพี่อักยุ่งๆนี่คะอรินรดาตอบน้ำเสียงเรียบนิ่งสีหน้าไม่แสดงอารมณ์ ยุ่งก็ส่วนยุ่งทำไม คิดว่าพี่จะไม่มีเวลาฟังเราสักนิดเลยงั้นเหรอ เจ้าพ่อร้ายเริ่มมีน้ำเสียงไม่พอใจจนหญิงสาวรู้สึกได้เลย เปล่าค่ะข้าวหอมไม่อยากกวนนี่นาหญิงสาวตอบเสียงห้วนขณะที่พี่ชายเพ่งมองเธออย่างโกรธจัดข้าวหอม เมื่อไหร่เธอจะเลิกคิดว่าผู้ชายอย่างพี่ไม่มีเวลาให้เธอ แม้แต่เรื่องที่จะฟัง ที่เธอไปเรียนต่อ ความอดทนของเขาสิ้นสุดลง คนหน้าหวานเงียบงันแต่หัวใจกลับเต้นแรงโครมครามเหมือนด้วยความหวั่นกลัวว่าเขา จะโกรธมากไปกว่านี้ อรินรดาพยายามข่มความรู้สึกของตนเองแต่ก็ไร้ประโยชน์ เพราะเธอจะไปเรียนเมืองนอกใช่ไหมหลังๆมานี้พี่ดูเราจงใจจะหลบหน้าพี่เขาคาดคั้นในนาทีนี้เขาทั้งโกรธทั้งห่วงและนึกน้อยใจอยู่ละคนกัน เราตั้งใจจะบอกพี่เมื่อไหร่กันเรื่องเรียนต่อบ้าบอนี่ เขาตำหนิน้องน้อยในใจอย่างหัวเสีย ข้าวหอมติวเยอะจริงๆอรินรดาเห็นว่าเขาโกรธก็พยายามอธิบายแต่ดูเหมือนว่าไม่ทำให้องศาความโกรธของเขาลดน้อยลงเลยข้าวหอม เขาคว้าแขนเรียวมาบีบจนสุดแรงเพราะความหงุดหงิดที่น้องน้อยไม่เห็นเขาอยู่ในสายตา ปล่อยข้าวหอมนะหญิงสาวประท้วงท่าทางพี่ชายจะโกรธแต่เรื่องแค่นี้ทำไมจะต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟด้วยไม่ปล่อยเขาเสียงดุสายตาคมจดจ้องหน้าสวยจนอีกฝ่ายนิ่งไปด้วยความหวาดหวั่นพี่อากข้าวหอมเจ็บนะเจ็บสิดิเขาโกรธจัด จบเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ดูเหมือนว่าพี่อักจะเริ่มโกรธนะคะ มาเอาใจช่วยน้องข้าวหอมกันนะคะว่างานนี้จะรอดจากเงื้อมือพี่ชายจอมเผด็จการได้เปล่า แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้นะคะ และสำหรับใครที่เป็นสายอ่านอยากจะอ่านอีบุ๊กหรือนิยายในระบบติดเหรียญนะคะ อ่านแบบรวดเดียวจบเพื่อไม่ให้ค้าง หรืออยากจะอ่านฉากหวานฉากฟินแบบเต็มๆที่แอดไม่สามารถที่จะนำมาอ่านออกอากาศได้ ก็ตามไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ฟังนิยายจบแล้วถ้าเพื่อนๆอยากฟังนิยายเสียงตอนใหม่ๆร่วมส่งกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยกัน กดไลค์กดแชร์คลิป